ฝรั่งโอ้โหยิ้มเลยครับ ถึงกับถ่ายรูปนะครับอดใจไม่ไหวแน่นอน สวยงามมากเลยครับ โอ้ ไม่รู้ก็ต้องถามนะครับ โกโกวาก็กำลังเลื่อนผ่านไปนะครับ ท่านผู้ชมครับนะเหมือนบ่าวโบอยู่ ฝรั่งเศสเลยนะครับ นี่จะเป็นตุ๊กๆนะฮะตุ๊กๆที่ฝรั่ง นั่งนะฮะตุ๊กๆไทยแลนด์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูนะฮะ ทางไปท่าเรือท่าเตียน ว้าว สบายดีพี่น้องยามค่ำยามแลงเนี่ยฮะ นี่คืออีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่สำคัญของเมืองไทยนะครับว้าววันนี้จะมีการแสดงนะครับ จะมีการแสดง นี่เลยครับน้องๆนักแสดงสวยมากเลยครับ น้องครับแสดงกี่โมงครับ
5:30
5:30เนาะโอเคครับโอ้ นี่เลยครับน้องเขาแสดง5:30สวยงามมากเลยครับ ท่าเรือท่าเตียนนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เลย จับจองพื้นที่กันเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทางเดินเข้ามานะฮะจาก ท่าเรือนะฮะ ที่มาจากท่าช้างซ้ายมือนะครับดูฝรั่งไปนะครับ โอ้ฝรั่งฮือฮามากเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยนะฮะจัดให้นักท่องเที่ยวนะครับ ขาดทุนนะฮะ คือกำไรของนักท่องเที่ยวนะครับ 5:30นะฮะทำการแสดงเดี๋ยวบ่าวโบ้จะเดินไปตรง ท่าเรือท่าเตียนนะที่เป็นท่าเรือข้ามไปยัง วัดอรุณราชวรารามนะครับ ฝั่งนี้เราจะเดินไป ท่าเรือท่าเตียนกันนะครับ โอ้โห อีกหนึ่งเส้นทางนะครับท่านผู้ชมครับที่เชื่อมต่อไปอย่างวัดอรุณราชวรารามนะครับ เราบอกได้เลยว่านะฮะท่าเรือแห่งนี้เป็นท่าเรือที่ ฝรั่งต่างชาติมากมายนะครับ นี่เจอโกโกวาด้วยครับ โกโกวาก็กำลังเลื่อนผ่านไปนะครับ ช่วงเย็นๆนะฮะนักท่องเที่ยวก็จะมา เซลฟี่นะฮะกับ ความงามของวิวพระปรางวัดอรุณนะครับฝั่งนี้พี่น้องครับฝั่งนี้ นี่เลยครับฝรั่งโอ้โหยิ้มเลยครับ ถึงกับถ่ายรูปนะครับอดใจไม่ไหวแน่นอน สวยงามมากเลยครับ โอ้ ไม่รู้ก็ต้องถามนะครับ ฝรั่งทึ่งมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ยิ้มเลยครับได้เห็น นี่แหละครับมาเมืองไทยนะครับสิ่งที่ ได้เห็นนะครับ ได้สัมผัสนะครับกับสิ่งที่บ่าวโบเองก็ได้สัมผัสกับ นักท่องเที่ยวเช่นกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไงล่ะครับพี่น้องครับ สงสัยเลยครับ มีการซ้อมนะครับวันนี้จะมีการแสดง ยิ้มกันเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ภูมิใจแทนประเทศไทยนะครับ ที่มีสิ่งดีๆออกสู่สายตาชาวโลกนะครับ ดูท่าทาง
Similar the big one at the temple, the guardian. Yeah, one.
นี่นะครับพี่น้องครับประเทศไทยก็ที่ว่าเอาวัฒนธรรมนะครับ เหมือนจะเป็นการ โชว์นะครับโชว์กับแหล่งแลนด์มาร์คที่เป็นจุด นักท่องเที่ยวมานะครับ คุ้มค่าครับคุ้มค่าเนี่ยคุ้มค่ากับการได้เห็นนะครับ นี่เลยครับฝรั่งนะฮะท่านนี้ก็ถ่ายรูปไม่หยุดเลยนะครับ ท่านคงชอบนะครับได้เห็นนะครับอาจจะบ้านท่านไม่มีนะครับ สวยงามมากครับสวยงาม สวยมากเลยครับ
ถ่ายให้แม่ตรงนี้มันชัดหน่อย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นโกโกวานะครับโกโกวาที่ กำลังแสดงนะฮะ รอบนี้จะเป็นรอบเย็นครับท่านผู้ชมครับ5 โมงเย็นโกโกวาก็จะมาตรงจุดนี้นะครับ ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับท่านผู้ชมครับประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ มีวิวที่นักท่องเที่ยว เดินทางมาแล้วก็นำเงินมา ไทยแลนด์นะครับถือได้ว่าเป็นการนำเงินเข้าประเทศนะครับโดยที่ไม่ได้สูญเสียทรัพยากรนะครับ นี่มามุมนี้เลยครับ ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับ เชื่อได้ว่านะฮะท่านผู้ชมนะฮะ ที่รับชมคลิปวิดีโอบาโบอยู่นี่นะครับ คนไทยเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดเห็นภาพนี้แล้วอาจจะบอกได้ว่าปลื้มใจนะครับ ปลื้มใจแทนนะครับเห็นภาพที่ มีผู้คนนะฮะทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาเยือนนะครับมาเยี่ยมยามนะพี่น้องครับ มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยพี่น้องเลยนะฮะ โอ้โห นี่แหละคือสิ่งที่ภาคภูมิใจนะพี่น้องเนาะ ประเทศไทยนะแค่ขายวิวของแม่น้ำเจ้าพระยา ทั้งปีทั้งชาตินี้ก็ บ่มีมื้อหมดเนาะพี่น้องเนาะบ่มีวันเสื่อมสลายนะฮะ โดยที่บ่ได้สูญเสีย ทรัพยากรธรรมชาติของบ้านตัวเองเลยครับนี่ จากมุมนี้นะครับ บ่าวโบ้ก็จะ มาฝั่งนี้อีกที นี่เลยครับฝรั่งถ่ายรูปกับ วัฒนธรรมไทยเลยนะครับบอกเลยว่าสวยงามครับสวยงาม นี่เด็กยิ้มเลยครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ปลาบปลื้มนะท่านผู้ชมครับหมาบอกเลยว่าปลาบปลื้มแทนประเทศไทยนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับมุมนี้ครับ โอ้โห ดีใจนะขนาดบาโบเองเป็นต่างประเทศนะครับเป็นคนลาวนะเห็นมุมนี้นะดีใจแทนประเทศไทยเลยเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยนะว่าป้าโธ่ ประเทศอื่นบ่ไปบ่เนาะมาแต่ประเทศไทยบ่เนาะคือจังหลายแท้คือจังหลายแต่พุ่น หลั่งไหลกันขึ้นมาพี่น้องเอ๋ยนะจากท่าเรือ ป้าโธ่
ว้าว
มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สุดยอดนะครับบอกก็เลยว่าสุดยอดสุดยอดไทยแลนด์ โธ่ เมื่อเพิ่นขึ้นมาเนี่ยเพิ่นจะมาเห็นภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า เพิ่นจะว่าจังใดน้อ บอกกันเลยว่าคำเดียวว่าสุดยอดนะฮะ นี่ งามมากครับพี่น้องครับ ต้องทนไม่ไหวแน่นอนนะครับบอกกันเลยว่าต้องถ่ายรูปกับมุมนี้นะครับ คุณพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาดิล่ะ ยิ่งลังไหลกันมาเนาะพี่น้อง2เวลา5 โมงแล้วนะครับ
จรัน จรัน ตอนเที่ยงแต่เราก็ต้องรู้ว่า
อยากให้มาเยือนแล้วก็สัมผัสเด้อพี่น้องเด้อคือจังบาโบมาเนี่ยฮะ นี่แหละคำว่าไทยแลนด์นะครับประเทศที่มีแต่รอยยิ้มเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือบ่าวลาวนะครับบ่าวลาวบ่าวโบ้นะครับอวยไทยอีกแล้วครับพี่น้องนี่มุมนี้ โอ้พี่น้องเลยนะครับถึงกับหยุดถ่ายรูปเลยนะครับ
แล้วใครบอกโกโกวาไปแล้วแล้วไม่มา แล้วพอบอกไปแล้วไม่มีแล้ว
เหมือนเฉิดฉายเลยนะพี่น้องนะเฉิดฉายกลางฝรั่งเลยนะฮะ ชื่นชอบนะครับ นี่เลยครับชื่นชอบพาลูกพาหลานมาถ่ายรูปนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับกับการได้มาสัมผัสแบบนี้นะพี่น้องครับหายากเด้ แต่กับบ่แม่นว่าสิหาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวโบอยากนำเสนอให้โลกได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะความงามและความประทับใจนี่ งามมากเลยครับมุมนี้ สวยงามครับสวยงาม นี่คือความประทับใจนะท่านผู้ชมครับที่บาวโบเองนำเสนอนะครับพี่น้องเนาะให้ทั่วโลกได้เห็นว่านี่คือไทยแลนด์นี่คือประเทศไทยสำหรับท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้วันนี้ สำบายดีสวัสดีครับ